สวัสดีครับผมบอย Triple Dark Side นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เรามาอยู่กับเรื่องของจิ๊บนะครับผม ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทำไมจิ๊บเขาถึงไม่ไปไลฟ์สดนะครับผม คือผมจะพูดยังไงเดียชื่อคลิปอาจจะดูรุนแรงนะ แต่เนื้อหาภายในคลิปก็ตามตามสไตล์ผมนั่นแหละนะผม วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องจิ๊บไม่จะพูดอะไรซ้ำหลายรอบว่าเอาเป็นว่าเหตุผลที่จิ๊บเขาไม่ไปไลฟ์เนี่ย จากการสังเกตนะครับผม และจากการที่วันนั้นผมไลฟ์สด ที่ชื่อไลฟ์มันชื่อเหตุผลที่จิ๊บไม่ไปไลฟ์สดในแอป บี เอ็น เค นะครับผม แล้วผมก็มีการพูดคุยอะไรเงี้ย ผมขอสรุปสั้นๆง่ายๆ จะได้ไม่ต้องยืดยาวนะ ผมไม่เกินสิบนาทีนะครับ ก็คือผมคิดว่าเนี่ย เรื่องมันน่าจะมาจากตอนที่จิ๊บเขาไลฟ์อยู่แอปเก่า ไหนจะเรื่องที่เขาเคยโดนคนในเฟซคนนึงแคปรูปไป แล้วก็เอาไปด่าล้อเลียนเขาเหยียดเขาเหยียดเขาเขานี่ก็คือจิ๊บนะผม เหยียดจิ๊บล้อเลียนจิ๊บเกี่ยวกับเรื่อง อ่า เรื่องหน้าตาแบบ อุ้ยอย่างนี้เหรอ หน้าตาแบบนี้เหรอ มาเป็น บี เอ็น เค อุ้ยอย่างนี้ใครก็เป็นได้ปะ ไม่เห็นจะน่ารักไม่เห็นสวย แล้วก็เหยียดเรื่องสีผิวนู่นนี่บาบาบา หลายๆคนเข้าไปรุมด่าแบบ โอ้ไม่เห็นน่ารักเลยอะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าทำให้จิ๊บเขาเหมือนกับแบบยังไง เข้าใจว่าจิ๊บเขายังเด็กอยู่ แล้วก็โดนอย่างเงี้ยมันต้องมีผลกระทบอยู่แล้วครับ เออ ทีเนี้ยก็คือแบบหลังจากที่จิ๊บเขาโดนเหยียดโดนว่าเรื่องหน้าตาใช่ไหม มันก็มีผลกับมันอย่างที่ผมบอกว่าจิ๊บเขายังเด็กมันก็ต้องมีผลกระทบกับสภาพจิตใจของของเขาอยู่แล้วเว้ย ทีนี้ก็เหมือนกับว่าจิ๊บเขาก็ออกมาพูดว่าเออเขาแบบยังไงดีอย่างนู้นอย่างเงี้ยก็คือแบบแสดงให้เห็นถึงความสตรองของตัวเขานะแต่ผมคิดว่ายังไงในใจเขาเนี่ยมันก็ต้องเจ็บปวดนะผมการโดนเหยียดหน้าตาการโดนดูถูกอย่างนั้นอย่างนี้นะผมทำให้พอหลายๆคนเนี่ยใน บี เอ็น เค ไปไลฟ์อยู่ในแอปนะผมในแอปของ บี เอ็น เค นะผมจิ๊บไม่ได้ไปไลฟ์แล้วก็ไม่ค่อยจะอะไรเรื่องแบบลง ไอ จี หรือนู่นนี่จนแบบ <coughs> หลายๆคนเริ่มมีการถามถึงนะครับผม ซึ่งล่าสุดตามที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะผม ผมก็จะไม่เอาข้อมูลใหม่มานะผม ผมจะเอาข้อมูลล่าสุดจากแค่ในไลฟ์สดของผมนะครับ ก็คือเขาจิ๊บเนี่ยล่าสุดไปโผล่อยู่ในอ่าไลฟ์ของน้ำใสนะครับผม ก็มีการหยอกล้อเล่นกัน ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าจิ๊บเขาพัฒนามากขึ้นนะครับผม แต่หลักๆผมคิดว่าที่เขาไม่ไลฟ์อย่างที่ผมบอกไปแหละครับ น่าจะเป็นจากการโดนบูลลี่เรื่องหน้าตา สีผิวเอยนู่นนี่เอยหลายๆอย่างนะผม เพราะว่าโอ้โหวันนั้นเนี่ย วันที่จิ๊บเขาโดนบูลลี่โดนกลั่นแกล้งในโลกโซเชียลนี่รุนแรงนะ แม่งเหยียดแบบแรงมากอ่ะ เหยียดหน้าตาไม่พอโอ้โหแบบ อย่าให้ต้องพูดแล้วครับแม่งสุดจริงครับวันนั้นนะแม่งคือแบบ อื้อหื แล้วบางคนที่มาด่าจิ๊บนี่ผู้หญิงด้วยกันเองนะเว้ยแล้วแบบเวลามีคนไปเถียงเฮ้ยจะไปว่าจิ๊บอย่างนี้ทำไมทำไมแค่นี้มันปกป้องเหรอเอ้ยอย่างเงี้ยเออเพราะมันเป็น บี เอ็น เค สินะมันก็เลยต้องปกป้องมันอย่างนั้นอย่างเอ้าไอ้เหี้ยคือแบบเขาเป็นคนน่ะคือเข้าใจไหมจิ๊บเขาก็เป็นคนเว้ยวิจารณ์ได้อะมันไม่ผิดเว้ย ติได้ไม่ผิดแบบติเอ้ยทำไมจิ๊บหัวร้อนง่ายจังอะทำไมจิ๊บแบบเต้นไม่ไม่ดีเลยอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยมันยังเรียกว่าวิจารณ์นะเว้ยเออแต่ถ้าแบบอุ้ยดูดูดูจิ๊บดิโหเหี้ยอะไรเนี่ยเต้นเหี้ยอะไรเนี่ยโหหน้าตาก็แบบเนี้ยโห ดูดูทำหน้าทำตาดิอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันไม่ใช่วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยคือสังในสังคมคนไทยเนี่ยมักจะเอาข้ออ้างหนึ่งอย่างมาใช้นะผมก็คือการด่าด่าแล้วพอมีคนทำไมรับไม่ได้เหรอก็กูแค่วิจารณ์มึงอ่ะเออคือแบบการด่ากับวิจารณ์เนี่ยมันต่างกันนั่นแหละไอ้เหี้ยตอนกูไม่อัดคลิปเนี่ยรถก็ไม่ผ่านกูก็ไม่ไอพอกูอัดคลิปปุ๊บเนี่ยรถก็ผ่านเดี๋ยวกูก็ไอไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเออคือในสังคมมันเป็นแบบนี้บ่อยเว้ยแบบคุณจะสังเกตได้เลยเวลาคุณจะเห็นอ่าไม่ต้องยกเรื่องอะไรมากนะผม อ่าผมไม่อยากไปยุ่งกับการเมืองเอาเป็นว่าสมมติว่ามีคนมาด่ามีคนมาติผมเงี้ยสองคนคนแรกแบบเอ้พี่ผมว่าพี่ลองทำแบบนั้นแบบนี้แบบนี้ดูนะลองตั้งชื่อคลิปแบบนั้นแบบนี้ดูผมคิดว่าพี่ทำแบบนี้มันไม่ค่อยโอเคแบบนี้คุณเรียกว่าวิจารณ์ไหมส่วนอีกคนนึงมาไอ้เสียไอ้เหี้ยไอ้สัตว์พ่อมึงตายกูจะเย็ดแม่มึงกูจะฆ่ามึงกูจะเอามีดแทงคอมึงถ้ามึงทำแบบนั้นแบบนี้ สองอย่างเนี้ยอันไหนคือวิจารณ์ผมรู้ข้อสองคือวิจารณ์ข้อแรกไม่ใช่วิจารณ์นะผมเพราะโอตะตัวจริงเขาเคยกล่าวไว้นะครับข้อสองสิครับคุณต้องฆ่าพ่อแม่คนอื่นคุณถึงจะเป็นนักวิจารณ์นะครับผมคุณถึงจะเป็นโอตะตัวจริงเพราะเขาเคยกล่าวกับผมไว้ฉะนั้นในสังคมไทยเนี่ย การติกับการด่ามันต่างกันติคือติเพื่อให้เกิดการอ่าให้เกิดการแก้ไขเกิดการปรับเปลี่ยนนู่นนี่นะผมส่วนการด่าคือด่าคือด่ากติด่าวิจารณ์เนี่ยสามคำเนี้ยไม่เหมือนกันและความหมายก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับผม ฉะนั้นคุณจะเห็นได้ว่าเวลาเรื่องอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับ บี เอ็น เค โดนโพสต์ลงไปบนโซเชียลเนี่ย มักจะโดนชาวโซเชียลด่าไม่ต้องอะไรมากขนาดเรื่องเชอปางที่โดนเจ็ดมันตัดต่อภาพครั้งแรกอะ <coughs> เห็นไหม เห็นไหม คุณลองไปอ่านคอมเมนต์เก่าๆดิคุณจะเห็นแค่นี้ต้องแจ้งความหรอปัญญาอ่อนป้าไก่อีแค่เขาตัดต่อรูปอะแล้วเป็นไรถ้าคุณไม่ได้ใช้อ่าดิวโดจริงคุณก็ไม่เห็นต้องเดือดร้อนนี่จะเดือดร้อนทำไมเพราะว่าใช้จริงอะดิฮ่าฮ่าส่วนใหญ่ที่เม้นเนี่ยผู้หญิงนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้ชายนะผู้หญิงนะที่มาส่วนใหญ่คนที่ด่า บี เอ็น เค เนี่ยผมให้อัตราต่อส่วนเลยนะส่วนใหญ่เนี่ย ผู้หญิง เยอะมากผู้ชายเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะเท่าผู้หญิงนะผมผู้ชายผมจะเห็นแต่ผู้ชายจะไม่ค่อยด่าแรงกับผู้หญิงอันนี้ผมขอพูดก่อนนะมันจะมีคำหยาบคือแบบหลายๆคอมเมนต์ผมไปอ่านเนี่ยผู้ชายมันก็จะด่าแบบโอ้ยอย่างงู้นอย่างเงี้ยแบบคือด่าตามภาษาแต่ผู้หญิงก็มาอุ้ยกะลีดูนี่แบบโอ้ว้าวแบบผมนี่ว้าวสุดยอดไปเลยฮะเฮียอะไรเนี่ย ฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่จิ๊บเขาจะโดนแบบนี้ แล้วเขาจะรู้สึกแย่จนทำให้เขาไม่ไปไลฟ์สดนะครับผม ฉะนั้นผมอยากจะพูดเลยว่า ถ้าเกิดคุณรักจิ๊บผมคิดว่าคุณต้องให้กำลังใจอ่ะ ไม่ใช่แบบพอจิ๊บโดนอย่างงี้แล้วคุณไปแบบไปด่าเขาแบบมีคนมาด่าจิ๊บแล้วคุณไปด่ากลับไอ้สัตว์มึงด่าจิ๊บงี้ไม่ได้พ่อมึงตายเหี้ยไอ้แม่เย็ดอย่างนั้นเงี้ย มันจะยิ่งลามเว้ย มันจะยิ่งลามแค่ทุกวันเนี้ยในสังคมโอตาเนี่ย มีโอตาเหี้ยๆมากก็พออยู่แล้ว เออไอ้สังคมโอตาแบบที่ว่ายังไงเดียไม่ชอบผมก็เลยมาปั่นผมด่าพ่อแม่ผมอย่างงู้นอย่างเงี้ยไอ้สังคมแบบเนี้ยมันมี แต่โอตาบางคนเขาไม่ค่อยยอมรับนะครับผม แต่ส่วนใหญ่คนที่เขาโตโอตะโตๆแล้วเนี่ยเขาจะยอมรับกันนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้กับ member ที่คุณรัก อย่างแรกคุณต้องใช้เหตุผล อย่างที่สองคุณอย่าไปเถียง อย่าไปเถียงกับไอ้คนพวกนั้น คุณเถียงให้ตายยังไงมันก็ไม่นี่ คือไอ้คนพวกเนี้ยมันมันผมพูดยังไงเดีย ต่อให้คุณเถียงไปมันก็จะมีคำพูดมารองรับว่าแบบเอ้ยเนี่ยการกระทำแบบมันอย่างนู้นอย่างเงี้ยแบบมันก็มารองรับอย่างการกระทำของมันตลอดเวลา ฉะนั้นจะไปเถียงเถอะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปเถียงจะดีที่สุดนะครับผม <coughs> ก็จริงๆอ่ะคลิปอะผมจะทำตั้งนานแล้วแหละ แต่ผมไม่ได้ทำสักทีเกี่ยวกับเรื่องจิ๊บเนี่ยจะเอามาย่อให้มันสั้นๆ แต่ผมไม่ได้ทำสักทีไงพอดีผมมัวแต่ยุ่งกับเรื่องโอตะที่มันทำตัวเฮงซวยใส่ผม พวกเราโอตะตัวจริงโอ้หลายอย่างจนทำให้ผมไม่ได้ทำคลิป นะผมคือทุกวันเนี่ยเวลาเมื่อวานเนี่ยหลังจากผมลงคลิปนั้นไปที่ว่าประจานโอตะเนี่ย คนเข้ามาปั่นไม่ค่อยมี เออไม่ค่อยมีแหละ เออแบบมาปั่นในแชทผมเนี่ยไม่ค่อยมีแหละเออเงียบก็เงียบไปเยอะ แต่อยากจะบอกทุกทุกคนนะว่ามันไอเรื่องการปั่นเนี่ยมันก็มีที่ผมไม่เอาแบบเอาภาพเอาอะไรใส่เนี่ยไม่ใช่ว่าผมอันนี้นะคือแบบยังไงเดียว ผมขี้เกียจใส่อ่ะเพราะพูดตรงๆเพราะเมื่อวานมัน feel feeling มันไปอย่างนั้นแล้วอ่ะเออคือคือไม่อยากใส่อ่ะคือไม่โอเคไม่โอเคก็เลยไม่ใส่แม่งเลยนะครับผม ก็ประมาณนั้นฉะนั้นสรุป เรื่องราวของจิ๊บที่ไม่ไปไลฟ์เนี่ยหลักๆผมคิดว่ามาจากการโดนบูลลี่ในวันนั้นนะผม โดนเหยียดหน้าตาโดนดูถูกในวันนั้นและไหนจะเหล่าชาวโซเชียลผู้ฉลาดทั้งหลายนะผมที่บอกว่าถ้าทนรับคำวิจารณ์แค่นี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็นหรอก บี เอ็น เค เนี่ยบอกว่าเป็นไอดอลเงี้ยเลยอีดอกเงี้ยเนี่ยแบบ นะ กันนะ ก็ต้องไปพิจารณากันเอานะผมว่าคำว่าวิจารณ์ติ ด่าเนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะผมแต่ตามที่โอตะตัวจริงก็สอนผมคำว่าด่าก็คือวิจารณ์นะครับโอตะเขาก็บอกผมต่อให้กูจะด่าพ่อแม่มึงให้กูจะเอาพ่อแม่มึงมายึด เอามีดแทงพ่อแม่มึงเนี่ยมันก็คือการวิจารณ์มึงรับไม่ได้มึงก็ไม่ต้องทำช่องในเมื่อมึงทำช่องแล้วมึงก็ต้องรับคำวิจารณ์ให้ได้เออการที่กูด่าพ่อแม่มึงเนี่ยก็เท่ากับเป็นการวิจารณ์เหมือนกัน ก็นั่นแหละครับตามที่โอตะตัวจริงเขาได้บอกไว้นะผมแล้วเขาก็เลยตั้งฉายาให้ผมเป็นโอตะตัวปลอมนะครับก็ตามนั้นแหละ โอเคก่อนที่เราจะไปนะครับผมขอพูดอีกเรื่องหนึ่งคือ จริงๆแล้วเรื่องเรื่องการอ่าเรื่องการทำคลิปลงช่องเนี่ยเกี่ยวกับมีมนะผม อันนี้ผมไม่ได้ว่าผมจะเปลี่ยนแนวช่อง แต่เนื่องจากว่าช่วงหลังเนี่ย คุณลองสังเกตในหลายๆคลิป มีคนมาร้องขอพี่ พี่หยุดทำคลิปแนวรุนแรงสักทีได้ไหมแบบวิจารณ์แรงๆ พี่ลองมาทำแบบคลิปแบบใสๆแบบดีๆสักคลิปหนึ่งได้ไหมแบบพูดดีๆ ไม่ต้องมีคำหยาบ ไม่ต้องแบบพูดคำรุนแรงอะไรเงี้ย ผมก็เลยอ่ะได้ ผมไม่ได้ประชดนะ ผมก็เลยโอเค ผมจะให้คุณเลือกแล้วกันว่า คุณอยากให้ผมเป็นตัวตนแบบไหน เพราะชื่อช่องผมก็เปลี่ยนให้พวกคุณได้ อ่ะ ฉะนั้น ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่โอเคกับการที่ผมเป็นแบบเนี้ย เออ พูดแบบเนี้ย โอเค ผมเปลี่ยนได้ งั้นผมก็ก่อนจะปิดคลิปผมจะพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับผม <coughs> สวัสดีครับ โอเค ก็ก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับผม วันนี้ก็ขอจะขอพูดนิดนึงก่อนเราจะปิดคลิปนะครับว่าคุณชอบเสียงแบบไหนระหว่างเสียงแบบพูดสุภาพกับเสียงแบบที่ตัวตนผมเป็นนะครับผม ถ้าเกิดคุณชอบแบบเสียงสุภาพยังไงก็อย่าลืมบอกแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนเรื่องมีมผมทำแน่นอน แต่จะลงช่องก่อนหรือจะลงช่องผม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องจิ๊บว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผม ดูยันมาถึงจบคลิปตรงนี้แล้ว ยังไม่เข้าใจผมจะขอสรุปครั้งสุดท้ายคือจิ๊บโดนบูลลี่เรื่องหน้าตานะครับผม โดนเหยียดเรื่องหน้าตาเรื่องสีผิว อะไรแบบนี้จนทำให้เขาอาจจะรู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่เขาโดนนะครับผม ประมาณนั้นทำให้เขาไม่ไปไลฟ์ อย่างวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม อ่า ทำไมหมามันต้องเห่าตอนนี้ด้วยเนี่ย